โอ้ย บ่ได้นอนเลยเพราะว่า
ไม่ได้นอนเลย
สิมีแห้งยกสะดุงอยู่บ่สาทีมงานข่อย
โทรศัพท์ของเธอทีมงานเธอนะ
ทีมงานฉันเข้มแข็งอยู่แล้ว
ปกติต้องได้ห้านาทีมื้อนี้บ่ได้เลยเล่งเป็นเล่งเลยได้สิบตัว
ยายพ่วงกับฮุบสะดุงหนีป้าแหละบาดนี้
ทีมงานเธอไม่ได้เรื่องเลย
มื้อนี้ได้สิบตัวเลย
เอาขาจะลูกเจสานี่เปลี่ยนออกกันนะ
เอา เปลี่ยนอีกแล้ว
เกือบกระเลิมเบิดไล่
ถ้าบอกว่าเปลี่ยนส่งนึงก็ได้หาว
นายดึงอุ้ยขี้เมฆคืองามแท้ถ่ายขี้เมฆก่อนเด้อให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ อุ้ยสวยจริงๆมึงแน่เลยเดี๋ยวไป
เมืองยังเนี่ย
ขี้เมฆเพียงมางามแท้อันสวรรค์สันใดอันนั้นนะ โอ้งามไหม เอามึงดูบาทแรกบ่ บาทแรกสิได้จักตัว หืมท้องฟ้างาม
เลยนะวันนี้นะ
สั้นไปถือสั้นไปนะสั้นถือได้นี่นะ
อืมไปไหน
น่ะเบิ่งเด้อสั้นสิไปตังให้เบิ่งเด้อบาทนี้ สั้นไปนี่สั้นเอาเราได้ป่านะ เฮ้อฟ้าคือหองว่าบาทนี้ โอ้ยไปตังสะดุงก่อนมันสิบ่ได้ยกน้ำหมู อืม ไปละ ไปตั้งดีกว่า สวัสดีค่ะพี่น้องพบพอกับแปมอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ผ้ามาแต่น้ำโคงนี่แหละจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปแอมซิมากางสะดุงเด้อจ้ะ เดี๋ยวมากางสะดุงซอยป้าแอมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บาทแรกสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันจ้าคำมาแล้วแม่งกวางแม่งกิงหองแล้วพี่น้อง ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย ได้สองตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกแล้วเนาะ ฮะ บ่ โอ้ยเอาน้ำเขาละแม่ซะเฮา ฟูงนึงละแม่ ฟูงนึงละแม่ โอ้เฮ็ดละบ่ทางนั้นก็ได้โอ้โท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  <laughs> ไปตัวนึง เอาบังดูเอาคือเข่าบังดูขบโขบบังดู สะดุ้งกับขาบ่เที่ยงกันนะ โอ้ยได้สามตัวคือเก่า ได้สามตัวเหมือนเดิม รุดออกเสร็จแล้วเนาะ สะดุ้งกะขาดว่าสันก็หิน เอาเด้อเอาเด้อมาเด้อทำสถิติแข่งกัน เอาบังดู สู้เขาสู้เขา เสียดายยักต่อมาดิอ้าน่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักมากเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ตัวใหญ่ได้หรอนี่ มีสองกระลิงบ่เฮ้ย เอ๊ะเต้นดองดองแดงแดง นั่นได้สามตัวแบบนี้ ที่จะเอามืออุดหูขาดไว้อย่ามันหลุดลงไว้ มัดซะก่อนดอก ขาดจึงปึงแล้ว มัดสะดุ้งก่อนนะพี่น้องเอ้ย ซ่อมก่อนซ่อม อืม แกตัวใหม่เลยให้ตัวน้อยกว่าเก่า ให้ตัวน้อยกว่าเก่าวะ แต่ว่าได้เยอะ ในกำนึงพี่น้องเอ้ย อืม แล้วนี่ก็ไข่อยู่แค่ตัวก็ได้โอ้ยเสียดายตัวใหญ่เด้ กระสันก็สิได้ซอดเด็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เลยบ่ได้ซอดเด็ดเลยป่าใหญ่โดดออกซ้ำ อืม ได้สิบตัว อืม สองตัว ได้สองตัวพี่น้องเอ้ยปลาขาวแบบนี้โอ้ยขาดอีกแล้วสะดุ้งนะโอ้ย ขาดดีแท้วะสะดุ้งเลย ก็พี่เสียงอีกเนาะบัดนี้ อืม ทันเขาไหม โอ้ยน่ารักแล้ว น่ารักแล้วน่ารักแล้ว โอ้ย ได้แล้วตักก่อน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะมาแล้วนะทางนั้นนะ ได้สามตัวบัดนี้ ปลาขาว ฝนมันตกทางอื่นเหรอเฮ้ยเอ่ย แต่มันมืดมากเลย อ้าวมาละแม่ป่าเอ้ยฝนสิตกระบาดนี่ อืม สองตัวคือเก่า มีสองตัวคือเก่า มันเป็นยังไงมันคือมาสองตัวมันคือโรแมนติกแท้ทำไมมันไม่มาเป็นฝูงเป็นเพื่อน
หมู่ว่ามันเห็นว่ามันยังลุก มีแต่เด็กหน่อย
เอ้ยเอ้ยปลาปะถึกเอ้ยเอ้ย เอาเอาเอาบัดนี้สิรอดบ่บัดนี้ <laughs> เกือบเป็นบ่ได้อันนี้หน้ามือเอ้ย
อ่ามันก็มันถ้ามันมืดก็ไม่เป็นออไข่ตายที่อยู่
มาแล้วนะได้สี่ตัวเฮ้ยได้สี่ตัวบักใหญ่ สี่ตัวใหญ่ โอ้ยตัวเดียวกันใหญ่สนิทกับไข่อยู่เฮ้ยเอ้ย พ่อเก็บอยู่ แตกสวดๆให้นะแม่เนาะ มาเดินทางมาหอดเฮ้าแล้วบอกว่ามามามา เอ้ย เห็นเต้นตัวหนึ่งโอ้ยเกือบไม่ออก เดินทางมาแล้วกำลังมาหอด มาเด้อ โคบโคบให้เพื่อนเบิ่งแน่นี้ เป็นโคบหนึ่ง ได้สี่ตัวใหญ่ๆนี่ งามอยู่ แบบนี้ก็น่ารักในแม่เคย อุ้ยเดี๋ยวตัวหนึ่งขึ้นเถอะ เอามาเอามาลงมา เอา ไปจับ เต้นแล้วตัวนึงออกแล้วบ่เนาะ อืมโอ้เกือบมันวิด อืม มีสามตัวเหลือสามตัวโอ้ขาดอีกแล้วสบสะดุ้งนะโอ้ย <laughs> ขาดไปเรื่อยๆ ไปก้ออยู่มองใดเนาะ ถึงบ่ได้ค่า อ้าวอ้าวมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวมันจะเห็นหุงทายได้นี่ ได้ยกกลางคืนอีกได้นี่ โดดโดดโดดไหม เอออุ้ยน่ารักน่ารัก ได้สามตัว สามตัว สามตัวใหญ่แบบนี้ก็คักอยู่ มาเด้อมาเด้อ เต้นบ่นี่ เออโอ้ยน่ารักอยู่ได้สองตัว อ้าวอ้าวหลุดออกซะเนาะ อย่าฝ่าออกนะเฮ้ย สะดุ้งขาด สะดุ้งขาด อ๋อ
ป้าแอมมาฮอดเรือนแล้วเด้อจ้ะพี่น้องป้าแอมบ่ได้เอาโคมไปนำเนาะจ้ะเนาะก็เลยมาไวแหน่จักหน่อยก็
มันบอกมันมันเรื่องกับความเหนื่อย
ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าแอมแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้าแอมเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ